เมื่อลำไยเริ่มติดลูกใหญ่แล้วเนาะเขาก็จะเริ่มเริ่มค้ำนี่เริ่มตั้งแต่ไม้ค้ำตอนไหนครับ
ครับตอนที่ว่า หน่วยมันใหญ่นะเริ่มมีน้ำหนักนัก
ครับ วิธีการคือ
แต่ผมผมก้ามนี่ก็ต้นหนึ่งก็ มันนักนะผมส่วนมากจะใจไม่ใหญ่แล้วก็ ก้ามตีกันกิ่งใหญ่ๆ
ลักษณะครับ
กันมันกันสมมติว่าต้นเนี่ยเนาะ ผมจะใจ ประมาณสักห้าเล่มครับ
อ๋อ ใจค้ำเฉพาะต้น ต้นกิ่งใหญ่ๆ
กิ่งกิ่งใหญ่ๆครับ
ครับ อย่างอย่างส่วนต้นนี้ถ้ามันออกลูกมาเยอะๆลูกก็จะค้ำกิ่งไหนพ้องครับ
อ๋อส่วนมากเลยข้ามตัวโคนนี่เลยครับ
ครับ
ตัวปลายนี่เลย
อ๋อค้ำที่ต้นไอ้กิ่งใหญ่นี่เลยนะครับเนาะ
ข้ามกิ่งใหญ่บางทีมันแยก
ครับ
จากกันได้อย่าง
อ๋อ ก็จะดูว่ากิ่งไหนใหญ่ๆก็จะไล่ค้ำไล่ค้ำกิ่งนั้นไว้นะครับ
เชือกถ้ามีเชือกก็จะใช้ โยงเนี่ยครับ
อ๋อใช้เชือกดึงดึงช่วยตัวเองนะครับ
ครับเชือกของเชือกเก่าเชือกอย่างพวกนี้
ครับ